สวัสดีค่ะ Queen of Tarot กลับมาแล้วนะคะ หายไปหลายวันเหมือนกันนะ คลิปยาวไม่ได้ลง ลงแต่ช็อตนะ คลิปสั้นๆ ก็ขออภัยสำหรับคนรอคอยนะคะ คนที่ติดตามคลิปแต่ไม่มีอัปเดตให้ขออภัยจริงๆ เพราะว่าไม่สะดวกนะคะ เดินทางเนาะมีธุระจำเป็นนะ ช่วงก่อนหน้านั้นก็ไปพักผ่อนนะ ก็ขออภัยมากๆ ก็กลับมาแล้วนะ วันนี้จะพามาเช็คดวงเช็คพลังงานกันว่า จะเจอพลังงานของใครบ้างนะ รู้สึกว่าคลิปนี้นะ จะเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาอยากจะทำตามความฝันทำตามหัวใจของเขาแล้วนะ รู้สึกว่าก่อนหน้านั้นคุณกับเขาอาจจะเป็นความรักที่ ถ้าหากว่ามีการเข้าใจผิดหรือผิดใจกัน ไม่ได้คุยกัน อยู่ห่างไกลกัน ความสัมพันธ์ไม่ประติดประต่อเหมือนแม่หมอลงคลิปนั่นแหละนะขาดขาดให้หายเงียบๆกันไป แต่เขารู้สึกว่าเขาน่าจะออกไปทำตามความฝันทำตามหัวใจของเขานะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาอะมีความผูกพัน มีความรัก มีความรู้สึกกับคนคนนี้มากมาย ก็มันไม่เหมือนกับใครที่ผ่านมาในชีวิตเขาที่เขาได้รู้จักนะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ยังนึกถึงไม่ขาดหายนะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกล ไม่ว่าเขาจะขาดการติดต่อสื่อสาร หรือคนคนนั้นอาจจะทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจมากมาย แต่ก็บอกได้เลยว่าเขายังลืมไม่ได้ ตัดใจไม่ได้ ไปจากเขาไปจากกันก็ไม่ได้นะ คิดทบทวนใคร่ครวญดูหมดแล้วว่า ความรู้สึกนี้มันไม่ขาดหายไปเลย ก็เลยอยากจะเข้ามาพูดคุยนะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะขาดการติดต่อกัน ไม่ว่าจะมีระยะทางนะ อยู่ไกลกันนะ หรือว่าไม่ได้คุยกันแล้ว แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่คิดถึงแบบทรมานนะ รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นความผูกพัน ความรู้สึกที่ดีๆที่เขาไม่ลืมแล้วก็ยังใฝ่คิดถึงถวิลหาอะไรต่างๆ นานาอยู่นะ รู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายน่ะทั้งสองคนน่ะน่าจะเคยเป็นคนที่มีความสำคัญต่อกันมากๆ เป็นคนที่ถูกใจกันมากๆ เป็นคนที่มีความรู้สึกที่ บางทีก็คือรักกันมากๆนั่นเองนะ เป็นคนที่แบบ ถูกใจถูกสเปค หรือว่าโดนใจกันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นิสัยใจคอหรือความคิดหรือการที่เข้ากันได้ดีนั่นแหละนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดที่ทำให้คุณทั้งสอง ได้ขาดการติดต่อขาดความ สัมพันธ์ที่มันประติดประต่อกันมันมีช่องว่างกันนะ มันก็ทำให้รู้สึกว่า การที่ไม่ได้เจอกัน การที่ไม่ได้พูดคุยกัน การที่ไม่ได้เจอหน้ากันนั่นแหละ มันทำให้ยิ่งแน่ชัด ยิ่งแน่ใจ ยิ่งชัดเจน ในความรู้สึกในความคิดหรือในใจของตัวเองนะ ว่ายังคิดถึงอยู่ ยังไม่ลืมเลือน ยังไม่ลืมหายไปไหน ยังมีความคิดใจจดใจจ่อที่อยากจะเจอหน้า แล้วมันมีความรู้สึกที่ เหมือนกับทุรนทุรายนะ ไม่มีความสุข ที่แบบไม่ได้เจอไม่ได้พูดคุย ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งมีอิทธิพลต่อกันและกันนั่นเองนะ ทั้งสองคนนะจะมีความรู้สึกแบบนี้ และรู้สึกว่าฝ่ายที่เดินออก อยู่ไกลอะที่อาจจะเป็นฝ่ายชายก็ได้พลังงานของ ฝ่าย ชายขึ้นมาว่าเขาคิดถึงแล้วเขาอยากจะเดินหน้าเข้ามาพูดคุยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ รู้สึกว่าก่อนหน้านั้นที่ความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอะแล้วมันก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะ ถูกแบบ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคนะ ไม่ว่าจะในเรื่องบางทีก็อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินเข้ามาเกี่ยวข้องระยะทางนะ บางคนต้องกลับไปทำงาน ที่ไกลๆนะ ที่อยู่ไกลกัน แล้วขาดการติดต่อกัน หรือว่ามันมีอิทธิพลต่อความรักความรู้สึกของคุณทั้งสองก็ได้ ไม่ว่าจะระยะทางหรือเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะ การเงินการงานระยะทางมันขึ้นมาชัดเจนนะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ ประมาณนี้ที่ทำให้คุณทั้งสองแบบไม่ได้คุยกันนะ บางทีก็ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ หันหลังให้กันแล้ว แต่มุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาหาเงินทำงานก็เป็นไปได้นะ อยู่ไกลกันแล้วไม่ได้ติดต่อกันแล้วอะไรประมาณนี้ แต่บอกได้เลยว่ายังมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยัง รอคอยนะ ยังรู้สึกดีๆอยู่นะ ก็คือที่จริงอ่ะมันก็เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายแต่ ฝ่ายที่เป็นผู้หญิงเพศหญิงใจเป็นหญิง เขาจะมีความรู้สึกที่คิดถึงก่อนนะ รอคอยก่อนช่วงแรกๆ แต่ก็ช่วงที่ตัดใจหรือช่วงที่ขาดการติดต่อนะ ก็ ฝ่ายที่เป็นผู้หญิงน่าจะรู้สึกคิดถึงมากมายนะ แต่มาตอนระยะหลังๆนี้บอกได้เลยว่า น่าจะเป็นในด้านของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วฝ่ายตรงข้ามจะมีความโหยหาคิดถึงแล้วก็ อยู่ไม่ได้ทนไม่ได้แล้วนะ ตอนแรกอาจจะมีอะไรทำอาจจะไม่คิดอะไรมากมายนะ แต่ตอนหลังๆน่าจะคิดถึงแทบทุรนทุรายเหมือนกันนะ จะมีการเปลี่ยนแปลง ระหว่างความสัมพันธ์ที่พูดมาทั้งหมดนี้ คือตอนแรกก็อาจจะเข้าใจกันพูดคุยกันคบกันแล้วก็รู้สึกดี แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทำให้คิดถึงมากทำให้เป็น ช่วงที่ความสัมพันธ์มันอาจจะ พลิกกลับไปแบบตรงกันข้ามเลยทำให้แบบ บางทีก็อาจจะเป็นวิบากกรรม ที่แบบว่าจะต้องปล่อยมือไป จะต้องห่างกันออกไป จะต้องแบบตัดความสัมพันธ์ทั้งที่ ใจยังคิดถึงยังมีความรู้สึกดีๆ ยังอยากจะคบกันอยู่ แต่ว่าต้องปล่อยมือไป ต้องทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความรู้สึกอะไรประมาณนั้นนะ ก็ถึงแม้จะพยายามลืมหรือพยายามตัดใจจากความสัมพันธ์นี้แต่ก็ทำไม่ได้นะ มันจะเป็นอะไรที่เศร้ามากเหมือนกัน แต่ คุณหรือเขาอาจจะทำในทิศทางที่ตรงกันข้ามก็คือ ต้องอยู่ให้ได้นะ ชีวิตอาจจะต้องทำงานอยู่ไกลกันติดต่อกันน้อย หรือไม่ได้เจอหน้ากันเลย นี่ก็เป็นความคิดถึงที่แบบ วิตกกังวลไม่มีความสุขนะ คิดถึงกันและกันอยากเจอหน้าอยากไม่ได้คุยพูดคุย แล้วก็ต้องทำในสิ่งที่ ตรงกันข้ามกับความรู้สึกนะ อาจจะต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำอะไรประมาณนั้นนะ ต้องมีความเข้มแข็งมากนะ จากการที่ไม่ได้เจอหน้ากันนะ น่าจะเป็นพลังงานที่แบบต้องอยู่ให้ได้อะไรประมาณนั้นนะ ทั้งที่ ก็ น่าจะมีคนเข้ามาแหละนะ จะมีคนเข้ามาหลังจากที่คุณทั้งสองคนไม่ได้เจอกันไม่ได้พูดคุยกัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ แต่ก็ มันก็ ไปต่อกันไม่ติดก็คือยังอะไรอาวรณ์ความรู้สึกเก่าๆคนเดิมๆอยู่ หรือว่าก็มีคนที่เขาพยายามจะคอยดูคุณอยู่นั่นแหละนะ แต่ว่าความรู้สึกความคิดในจิตใจนะ คือระหว่างคุณกับเขาที่ไม่ได้พูดคุยกัน บอกได้เลยว่ามีคนแอบดูแอบส่องแอบเช็คพลังงานกันอยู่นะว่าเป็นยังไงบ้างนะ อยู่ไกลกันแล้วเป็นยังไงบ้าง คิดถึงกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีคนหนึ่งที่แบบแอบเศร้าๆหรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายก็ได้นะ ที่แบบว่าไม่ค่อยมีความสุขหรอก แต่ก็ต้องพยายามใช้ชีวิตให้ได้ อยู่ให้ได้ ต้องทำงาน ต้องทำตัวให้แบบปกติ ต้องทำแบบดำเนินชีวิตต่อไปให้มันเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้นะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามเข้มแข็งอย่างไร แต่คุณก็พยายามเก็บความรู้สึกที่แบบเศร้าเสียใจคิดถึงกันมากๆเก็บไว้ในใจนะ แล้วบอกได้เลยว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบกระตุ้นให้ความรู้สึกของคุณหรือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลรักษาตัวคุณอยู่ก็อาจจะรู้ว่ายังมีความคิดยังมีความรู้สึกยังมีความรักที่มั่นคงต่อกันนะ ถ้าหากว่ามันเป็นอะไรที่มีพลังงานที่ยังไม่จบจริงๆอ่ะน่าจะมีการที่ได้มาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ รู้สึกว่าบางคนอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยเหลือ ที่จะได้เจอกันในครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะ รู้สึกว่าการที่คุณทั้งสองคนน่ะนิ่งๆไป ต่างคนก็ต่างทำงานเพื่อความมั่นคงในชีวิตของตัวเอง แต่ว่าก็เหมือนการรอคอยเหมือนกันนะ รอคอยที่ได้เจอกันในอนาคต รอคอยที่รู้สึกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดต่อกันมาไหมอะไรอย่างเงี้ย ฝ่ายชายก็รอว่าฝ่ายหญิงจะทักมาบ้างไหม ฝ่ายหญิงก็ทักว่า เอ้ย ก็รู้สึกว่ารอคอยเหมือนกันว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ต่างฝ่ายต่างนิ่ง รู้สึกว่าคนที่มีใจเป็นชาย มีความรู้สึกว่าเป็นเพศชายเนี่ย เขาจะคิดเยอะ วิตกกังวลเยอะ ครุ่นคิดเยอะเหมือนกันนะ ก็พยายามที่จะทำให้ชีวิตดำเนินต่อไปให้ได้ในช่วงเวลาที่ไม่เจอกันนี้ รู้สึกว่าอุปสรรคในชีวิตของเขาหน้าของคุณทั้งสองอ่ะ น่าจะมีเข้ามาในช่วงนั้นนะ ต้องแก้ไข ต้องอยู่ให้ได้ ต้องแก้ไขอุปสรรคอะ บางทีก็อาจจะมีเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะต้องแก้ไขมา มันเป็นช่วงระยะเวลานี้นะ แล้วก็ ส่วนความรู้สึกที่ก่อนหน้านั้นที่เคยคิดในเรื่องที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มันได้หยุดชะงักไปนะ มันก็อาจจะเป็นในเรื่องที่ไม่แน่ใจว่าจะต่อกันได้ติดไหม ไม่แน่ใจว่าจะได้เจอกันอีกไหม มันจะพัฒนาไปได้หรือเปล่านะ อีกฝ่ายหนึ่งก็รอคอยอยู่นะ ด้วยความคิดถึงเหมือนกัน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกแหละ มันต้องมีการต่อสู้อุปสรรค มันต้องมีการแบบ ใช้ชีวิตของแต่ละฝ่ายให้เปลี่ยนไปให้ได้ ซึ่งในอนาคตมันก็จะเป็นการที่ ดีขึ้นกว่าเดิมนะ อะไรที่เป็นอุปสรรคอะไรที่คุณทั้งสองได้เงียบหายกันไป ฝ่ายชายฝ่ายหญิงที่น่าจะหันหลังให้กันน่ะ ดูเหมือนว่าพยายามจะไม่สนใจนะ ไม่แน่ใจนะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร แต่ว่าพยายามจะ ทำตัวเองไม่ให้สนใจไม่ให้รับรู้ ไม่ให้รู้สึกว่าแคร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากมาย แต่บอกว่ามันเป็นการที่ ฝืนใจมากๆนะ รู้สึกว่ารอคอยนะ รอคอยที่ได้พบเจอ รอคอยที่จะได้ เจอหน้า รอคอยที่ให้ฝ่ายหนึ่งมาง้อนะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเดินออกไปความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันก็เป็นอะไรที่ฝืน แล้วก็บอกได้เลยว่าไม่มีความสุขนะ เป็นอะไรที่แบบ คิดแล้วคิดกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละว่า อยากกลับไปในความสัมพันธ์เดิมๆนะ ที่คิดถึงกันอยู่นั้น แล้วก็รู้สึกว่าจะกลับมาวางแผนใหม่ว่า เดินต่อไปไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่มีกันและกันนะ จะมีการรู้สึกที่คิดกลับมาแบบนี้เกิดขึ้น แล้วบอกได้เลยว่ามันเป็น อะไรที่ถึงเวลาแล้ว แล้วก็มันมีพลังงานที่มีการช่วยเหลือให้คุณทั้งสองได้มาเจอกันด้วยนะ และก็มีฝ่ายที่เขาจะเข้ามาพูดคุยพบเจอคุณนั่นแหละ ถ้าหากว่าคุณเป็นเพศชายอาจจะเป็นพลังงานนั้นที่จะเข้ามาติดต่อเองนะ อยากกลับเข้ามามากๆ อยากเข้ามาพบเจอ อยากเข้ามาพูดคุย อยากจะให้มีกันและกันอีกครั้ง ไม่อยากปล่อยมือกันไปแล้ว ทนไม่ไหวที่จะ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างเมินเฉย หรืออยู่ไกลกันแบบนี้นะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คิดไตร่ตรองมาเยอะแล้ว ตอนที่ไม่มีกันและกัน มันเป็นอะไรที่เศร้า บางคนก็เหงา บางคนก็ ชีวิตเปลี่ยนไปในทิศทางที่ลบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความสบายใจก็ลดลง ความคิดถึงก็ลดลง พยายามปรับเปลี่ยนตัวเอง พยายามที่จะ จูนตัวเองให้แบบ กลับเข้ามาในชีวิตที่เดิมๆที่เคยเป็นโสดก่อนหน้านั้น มันก็ทำได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ มันจะทำได้ตอนแรกๆ แต่ตอนหลังๆยิ่งแบบ กระทบกระเทือนมากต่อความรู้สึกต่อจิตใจมากๆนะ ก็เป็นอะไรที่ ไม่อยากจะทนแล้วนะ มันเป็นอะไรที่ฝืนมาก ที่ก่อนหน้านั้นที่อาจจะดูเหมือนว่า กลับมารักตัวเอง กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้ว แต่บอกได้เลยมันก็ทำได้นิดเดียวแป๊บเดียวนั่นแหละ ความรู้สึกก็คืออยากมีกันและกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ อยากจะให้ มีกันและกันอีกทีหนึ่งอยากจะขอโอกาสอีกทีหนึ่งนะ อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งให้โอกาส หรือเข้ามาพูดคุยกันนั่นเองนะ ไม่อยากจะนิ่งเงียบ ไม่อยากจะเฉยกันแบบนี้อีกแล้ว อยากจะเข้ามาเคลียร์ อยากจะเข้ามาพูดคุยกันให้แบบ ให้ชัดเจนไปเลยนะ เพราะอึมครึมกันเหลือเกิน หันหลังให้กันนิ่งกันไป ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่าง คิดถึงนั่นแหละแต่เงียบแต่เฉยนะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นการที่ตัดสินใจ ก่อนหน้านั้นไม่ว่าคุณจะตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือถกเถียงกันหรือเป็นอะไรที่ตัดกันออกไปแล้ว แต่บอกได้เลยว่าจะมีการเข้ามาพูดคุยเคลียร์หรือว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิดก็จะต้องมาขอโทษได้ต้องมารับโทษนั่นเอง แล้วก็มันเป็นอะไรที่ไปต่อไม่ได้อะถ้าหากไม่มีกันและกันคิดแล้ว เครียดแล้วนิ่งแล้ว มันก็ไม่จบไม่สิ้น ปล่อยระยะเวลาเนิ่นนานไปเท่าไหร่ มันก็ไม่ดีขึ้นเลยนะ เวลาไม่ช่วยอะไรสักอย่างเลย ไม่ได้ช่วยเยียวยาให้ลืมกันและกันเลยทำไมถึงคิดถึงกันและกัน แล้วก็หลังจากไม่มีกันและกันมันเหมือนกับ มัน ไม่มีความสุข มันไปต่อไม่ได้นะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ อะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจน จะกลับมาพูดคุยให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะ ใครที่ทำอะไรลับหลัง ใครที่ทำอะไรไม่บอกไม่กล่าวกัน มันจะเกิดขึ้น มันจะชัดเจน แล้วก็กลับมาพูดคุย กลับมาขอโทษ กลับมาให้โอกาสกันอีกทีหนึ่งนะ เป็นอะไรที่ก่อนหน้านั้นพยายามที่จะไม่แบบ พยายามฝืนใจแล้วว่าอาจจะฝืนใจที่ไม่ติดต่อกัน หรือฝืนใจที่หันหลังให้กันและกัน ฝืนใจพยายามไม่รับรู้เรื่องราวของกันและกันแล้ว มันก็ ไม่ได้ทำให้ชีวิตตัวเองเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีหรือตัดกันได้นั่นเองนะ ก็เป็นอะไรที่แบบ เคยคิดที่หันหลังให้แต่ทำไมมันเจ็บปวดมากมายก็เลยที่จะตั้งใจ เริ่มต้นเดินหน้าเข้ามาหากันใหม่ เริ่มต้นที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความมั่นคงชัดเจนแล้วก็เปิดใจคุยกันใหม่อีกทีหนึ่งนะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่เข้ามาเจอหน้าหันหน้าเข้ามาพูดคุยแก้ไขสิ่งที่มันผิดพลาดหรือมาเคลียร์กันนั่นเองนะก็อยาก ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีก็คือ ฝ่ายหนึ่งที่เขาพยายามจะเข้ามาเขาคิดแล้วว่าต้องคุยให้ได้ จะ ไม่อยากจะแบบเข้ามาคุยแล้วให้มันเฟลแบบ เหมือนกับมันผิดหวังอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ากลับมาพูดคุยหรือเข้ามาขอโทษหรือเข้ามาเคลียร์กันครั้งเนี้ยก็ขอให้แบบเริ่มต้นกันได้ไม่ใช่ว่าเข้ามาขอโทษแล้วก็จบแบบเจ็บๆก็ไม่อยากจะเข้ามานะ ก็มันจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นก็คือ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างที่เงียบต่างคนต่างที่แบบ ทำแบบไม่คิดถึงกันไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะฝ่ายที่เขาจะเข้ามานี้เขาอยู่ไม่ได้แล้วเขาทั้งเหนื่อยใจหนักใจแล้วก็ไม่อยากจะแบกรับความรู้สึกที่แบบ มันเศร้าสลดเสียใจแล้วมันไม่มีความสดใสในชีวิตชีวาของเขาอะนะไม่ว่าเขาจะทำอะไรที่ทำให้ชีวิตหรือตัวเขาเองมีความสุขมันไม่ช่วยเยียวยาเลยประมาณนั้นก็เลยจะ เดินหน้า ขึ้นมาใหม่เข้ามา ให้มีความชัดเจนเริ่มต้นใหม่พยายามอย่างยิ่งนะรู้สึกว่าเขาจะพยายามเอาชนะใจหรือทำให้คุณให้อภัยเขาให้ได้นะก็พยายามจะเข้ามาเคลียร์อะไรที่ ก่อนหน้านั้นที่มันเป็นอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์นะก็น่าจะมีการติดต่อเข้ามานั่นแหละ ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะทำตัวงอนหรือทำตัวอะไรที่เหมือนเด็กนะที่แบบว่าอาจจะ คิด เอาความคิดของตัวเองเป็นหลักหรือไม่ฟังเหตุผลใดๆก็ตามตอนนี้จะกลับเข้ามาปรับจูนหรือทำให้มันชัดเจนแล้วไม่ได้มาเล่นๆนะเป็นผู้ใหญ่แล้วขอให้เขาจะพยายามขอโอกาสเข้ามาเคลียร์เข้ามาให้ความชัดเจนที่ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่มีความชัดเจนให้กันและกันนั่นเองนะ ก็จะมีการพูดคุยหรือขอโอกาสกันอีกทีหนึ่งอาจจะมีการพิจารณาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะก็อาจจะเป็นความรู้สึกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันน่าจะเป็น พลังงานของสิ่งที่ดีเป็นพลังงานบวกขึ้นมานะและหากว่าคุณ จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรนะ ก็จะทำให้สบายใจขึ้นน่ะนะ แล้วก็ฝ่ายเขาอะกลัวการปฏิเสธของคุณมากๆ แต่ว่าเขาก็อยากให้มัน ทำให้สำเร็จอะรู้สึกว่าจะต้องไปบนบานศาลกล่าวขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยอยู่ด้วยนะ ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะส่วนใหญ่ รู้สึกว่ามันเป็น พลังงานที่เดี๋ยวคุณอาจจะได้รับรู้ว่า มันมีความรู้สึกแปลกๆ หรือมีสัญชาตญาณอะไรเกิดขึ้นในใจของคุณระหว่างคุณกับเขานะ ฝ่ายเขาก็รู้สึกว่าจะร้อนรนมาก ถ้าหากไม่ได้ทำแบบนี้ ถ้าหากไม่ได้มาพูดคุยกับคุณ ก็จะมีความคิดถึง มีการร้อนรนมากมายนะ จากที่ก่อนหน้านั้นก็คิดถึงแล้ว แต่อาจจะคิดแล้วคิดอีก พับเก็บโครงการที่จะเข้ามาพูดคุยที่จะทักหาที่จะเดินหน้า ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้เขาจะเป็นการที่ตัดสินใจที่ทำแบบเด็ดขาดแล้วนะ ก็เป็นทางเลือกทิศทางที่จะเกิดขึ้นนะทิศทางใหม่ที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลง ที่จะได้เลือกเส้นทางในชีวิตของตัวเองนะ ที่ผ่านมามันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีที่เขากับคุณจะได้มาพูดคุยหรือพบหน้ากันนะ ก็อาจจะเป็นการแก้ปัญหาอย่างสันติวิธีเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดในเรื่องของสภาพจิตใจในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะถึงแม้ว่าจะไม่ไปด้วยกันหรือว่าจะแก้ไขแล้วมันจะเริ่มต้นกันใหม่คบกันใหม่ได้ ก็บางคู่ก็อาจจะ เริ่มต้นแล้วก็คบกันได้บางคู่ก็อาจจะแบบ พูดคุยและสบายใจแต่อาจจะไม่ได้มาเป็นคู่กันแบบอยู่ด้วยกัน สามีภรรยาอะไรแบบนี้ก็ได้แต่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรที่สบายใจทั้งสองฝ่ายเป็นการที่พูดคุยกันแล้วมันจะเป็นความรู้สึกดีๆเป็นวิธีการที่สันติวิธีนะที่คุณทั้งสองคุยกันแล้วจะไม่ได้เป็นศัตรูกันนั่นเองนะ แต่ว่าขอให้การเป็นการตัดสินใจที่มีสติเข้ามานะ ซึ่ง ถ้าหากว่าคุณไม่รู้จะเลือกเส้นทางไหนไม่รู้ว่าจะเลือกคำตอบแบบไหนให้โอกาสไหมหรือว่าต่างคนต่าง เซ y กู o ดบายให้กันก็อาจจะต้องใช้ความรู้สึกในตัวของคุณ ใช้สติใช้การตัดสินใจของตัวคุณว่าในใจคุณลึกๆคุณต้องการอะไรนะก็ถาม ความรู้สึกของคุณไม่งั้นก็ถาม เทวดารักษาตัวคุณก็ได้ ท่านจะดลใจให้คุณรู้สึกว่าคุณจะตอบอะไรทิศทางไหนว่าให้โอกาสไหม หรือว่าต่างคนต่างอยู่นะ ก็บางคนก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ห่างกันเป็นระยะเป็นปีเหมือนกันนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะห่างกันนิดเดียวนะ มันอาจจะมีเวลาที่ไม่ได้พูดคุยกันเลยนะ เป็นระยะเวลาเป็นปีเหมือนกัน ก็อาจจะถ้าหากว่าไม่รู้ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนก็ถามคนที่คุณไว้ใจได้นะ ถามเพื่อนฝูงหรือถ้าคุณไม่สามารถจะคิดคำตอบเองได้ก็ถามคนที่แบบคนอื่นๆน่ะที่สามารถช่วยเหลือคุณได้นะ มันจะเป็นคำตอบแบบนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าอย่างไรรู้สึกว่าเทวดาดูแลตัวคุณเขาก็จะดลใจให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขสบายใจมากขึ้น ก็หลังจากที่ปีใหม่นี้แล้วนะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่มีความสุขในการแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่ของปีใหม่นี้นี่เองนะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมา ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นความรู้สึกดีๆ หรือความสุขที่มันจะเกิดขึ้นนั้น ก็อาจจะเกิดขึ้นในใกล้ๆนี้ในอนาคตอันใกล้นี้นี่เองนะ ถ้าหากว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรก็อยู่ที่คุณแล้วนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะ คนที่จะเข้ามาพูดคุยเขาก็ตั้งใจที่จะขอแบบมีไมตรีที่ดี มีมิตรไมตรีที่ดี เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะ อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้สบายใจเกิดขึ้น แล้วเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนะ รู้สึกว่าเขาก็วางแผนการที่จะทำให้มันดีขึ้นในทั้งสองฝ่ายเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะคำตอบออกมาแบบไหน แต่สิ่งที่เขาหวังก็คือ อยากให้คุณให้อภัยแล้วก็เป็นการที่ตัดสินใจที่มีกันและกันที่เป็นมิตรไมตรีที่ดีเกิดขึ้น แล้วถ้าหากว่าไม่ได้ขออะไรมากมาย ก็อยากจะให้มันเป็นความรักที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะ สิ่งต่างๆที่อาจจะเคยทำไม่ดีต่อกันนะจะเป็นเหตุการณ์อะไรที่เขาจดจำมากๆ เขาน่าจะไม่ทำแล้วนะ มันเป็นอะไรที่ย้อนกลับมาทำให้เขาทุกข์ใจมากๆนะ วินาทีตอนนี้นี่เองนะ การที่ไม่มีคุณมันทำให้เขาไม่มีความสุข เขารับรู้มากๆเลยนะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่สิ่งที่เขาต้องเผชิญด้วยนะ ก็อยากกลับมาแก้ไขนะ อย่างไรก็ตามเขาจะทำให้ดีที่สุดนะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นเขาคนนี้หรือเปล่า แต่บอกได้เลยว่าจะมีคนเข้ามาทำให้ความรู้สึกคุณหรือเข้ามาจีบคุณนั่นเองนะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่แตกต่างจากเรื่องของความรู้สึกนะ ก่อนหน้านั้นถ้าหากว่าคุณไม่มีความสุขในเรื่องของความรัก แต่ต่อจากนี้มันก็จะมีอะไรที่มาแบบทำให้คุณฟุ้งฟิ้งอีกทีหนึ่งถ้าหากไม่ใช่คนที่เข้ามาขอโทษก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาอย่างไร มันจะมีคนเข้ามาติดต่อเข้ามาจีบเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนั่นเอง คุณจะได้ออกไปจากเหตุการณ์ที่ไม่สบายใจนะ จากความรักเดิมๆแบบนี้อีกแล้วนะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่มันสบายใจขึ้นนั่นเองนะ ก็อย่างแม้ถึงแม้ว่า เดี๋ยวดูให้ว่าเป็นเด่นในเรื่องของราศีอะไรมากที่สุดนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนเดิมหรือเปล่า แต่บอกได้เลยความรู้สึกของคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเนาะ มาขอดูหน่อยว่า เป็นส่วนใหญ่ธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะ แล้วก็ คนวันอังคาร คนวันจันทร์ แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ มีกุมด้วยนะ คนเกิดวันเสาร์ก็มา แล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกัน ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ ครบละ โอเค ก็มีประมาณนี้นะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ฟังโดยพิจารณาด้วยนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ เดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ